ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดตวันนี้ผมมีเรื่องราวพิเศษ บทพูดแบบยาวๆสไตล์ลับ เกี่ยวกับ Mitsubishi L สองศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณดื่มด่ำความยาวประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ คำเลื่อนไหล และลึกลับ เริ่มต้นทันที คุณสไลด์ตัวเข้าสู่เฟรมกุญแจอยู่ในมือดับเครื่องยนต์ แต่ความคาดหวังยังคงค้างอยู่ในอากาศ ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดตคุณเริ่มต้นด้วยเสียงต่ำ แต่เปลี่ยนไปด้วยพลังขณะที่คุณเสียบกุญแจเข้าที่สวิตช์กุญแจของ Mitsubishi L สองศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ สุดโดดเด่น ขณะที่เครื่องยนต์เริ่มส่งเสียงคำรามกล้องจับภาพเงาที่แข็งแกร่ง และบึกบึนนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือ L สองศูนย์ศูนย์ รุ่นที่ หก วิวัฒนาการครั้งสำคัญของรถม้าใช้งานในตำนานของ Mitsubishi ที่ตอนนี้ใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และชาญฉลาดกว่าที่เคย กล้องตัดภาพมาที่มุมด้านหน้าที่ดีไซน์ Dynamic Shield มีชีวิตชีวากระจังหน้าทรงเหลี่ยมโดดเด่น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดแบบแยกส่วนสะท้อนความแข็งแกร่ง จากทุกมุมมองตัวถังของ L สองศูนย์ศูนย์ ในปัจจุบันกว้างและยาวกว่า Hilux Double ซี เอ บี ทำให้เป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ใหญ่ที่สุดบนท้องถนน คุณหมุนมุมมองภายในได้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบสะอาดตาและเปลี่ยนไปด้วยเป้าหมายห้องโดยสารออกแบบตามแบบแกนนอน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจาก Outlander พร้อมหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่ายซ่อนอยู่ระหว่างปุ่มควบคุมแบบอนาล็อก มองเห็นง่ายใช้งานง่ายแม้ ในที่แสงสลัวคุณบรรยายว่าแผงหน้าปัดที่ใช้งานง่ายผสานจอแสดงผลดิจิทัล เข้ากับปุ่มควบคุมต่างๆ ได้อย่างไร ให้ความรู้สึกสบายคุ้นเคยแต่ทันสมัย ภายใน L สองศูนย์ศูนย์ มอบพื้นที่กว้างขวางและอเนกประสงค์มีให้เลือกทั้งแบบ Single ซี เอ บี Club ซี เอ บี และ Double ซี เอ บี รถกระบะคันนี้ปรับให้เข้ากับความต้องการของคุณไม่ว่าจะเป็นการทำงานการผจญภัย หรือทั้งสองอย่าง ตอนนี้ขุมพลังใต้ฝากระโปรงคุณจะได้พบกับตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบได้แก่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สี่สูบ Boost Turbo ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่พละกำลังมหาศาลแต่ยังมอบประสิทธิภาพการขับขี่ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นแรงบิดมหาศาลราว สามร้อยยี่สิบ ปอนด์ฟุตสามารถลากจูงได้เกือบ เจ็ดพัน ปอนด์ขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สามสิบสอง ไมล์ต่อแกลลอน สัมผัสสมรรถนะที่โดดเด่น ยกระดับความดุดันด้วยความแข็งแกร่ง L สองศูนย์ศูนย์ ขับเคลื่อนด้วยโครงรถแบบขั้นบันไดที่ออกแบบใหม่ ให้ความแข็งแกร่งในการบิดตัวเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรักษาน้ำหนักให้สมดุลด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้รับการขับขี่ที่หนักแน่นดุจเสียงจากตัวถัง เมื่อเข้าสู่ความรู้สึกในการขับขี่คุณจะพบกับช่วงล่างที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ปีกนกคู่ด้านหน้าแหนบด้านหลังปรับแต่งให้รับกับสภาพถนนขรุขระและทิวทัศน์เมืองได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมมอบความสะดวกสบายอย่างน่าประทับใจ ถึงเวลาสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดแล้ว L สองศูนย์ศูนย์ มาพร้อมระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ของ Mitsubishi ให้เลือกทั้งโหมด สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช ซี และ สี่ แอล แอล ซี พร้อมโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด ได้แก่ Gravel Mud Sand Snow Rock Eco และ Normal ระบบควบคุมการทรงตัว Active Yaw Control ช่วยยึดเกาะถนนอย่างมั่นคงขณะเข้าโค้งขณะที่ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วลงเนินช่วยให้คุณควบคุมทุกสภาพถนนได้ทั้งทางขึ้นและทางลง ปลอดภัยกว่า แน่นอนระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังและระบบช่วยชะลอความเร็วด้วยคลื่นเสียงอัลตราโซนิกล้วนมอบการปกป้องอัจฉริยะที่เหนือชั้นสัมผัสของคุณจึง